ท่านผู้ชมครับช่วงเพื่อนร่วมชิมแม่ช้อยนางรำเนี่ยจะพาขึ้นเหนือที่เชียงใหม่ไม่ได้ไปชิมอาหารล้านนาไม่ได้ชิมอาหารเมืองแต่เราจะไปชิมอาหารจีนที่เรียกว่าเปิดร้านมากว่าห้าสิบกว่าปีแล้วก็ยังมีสูตรต้นตำรับมีอาหารที่เก่าแก่นะครับซึ่งหาทานไม่ได้ง่ายๆในทุกวันนี้ เดี๋ยวผมกับแม่ช้อยจะพาท่านผู้ชมไปร่วมชิมอาหารที่ภัตตาคารเจี่ยท้งเฮงที่เชียงใหม่ครับ แม่ช้อยนางรำครับแม่ช้อยบอกว่าจะทานอาหารจีนผมก็โอเค
ใช่ ถูกต้อง
นะครับแต่ว่าผมว่าแม่ช้อยจำผิดป่ะนี่มันสถานทูตจีนป่ะ ฮะ
<laughs> เฮ้ย
เราเราไม่ได้มาขอวีซ่านะ
<laughs> ชื่อสถานทูตจีนที่กรุงเทพมาใหญ่กว่านี้ แต่ถ้าภัตตาคารร้านอาหารนะใหญ่ที่สุดอาหารจีนนะ
ครับ
ในประเทศไทยอยู่ที่นี่
ใหญ่โตมโหฬารจริงๆฮะ
อืม นี่คือร้านอาหารจีน
ครับ
ซึ่งพี่ก็ตกใจเหมือนกัน
อืม
เพราะรู้จักเขามาตั้งแต่สมัยเตี่ยเขาเป็นร้านเล็กๆ
ครับ ฮะ
พอเขาขยายกิจการมาสาขาหนึ่งเขาว่าใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่แล้ว
ครับ ฮะ
อันนี้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ร้านเจียท่งเฮงเดี๋ยวไปรู้เจ้าสัวเจ้า
เจี่ยท่งเฮงครับ การไปรับประทานอาหารจีนนะครับไม่ว่าเราจะไปรับประทานที่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าเรามองพื้นๆมันก็คือการทานเสร็จแล้วก็กลับนะครับในการเดินทางหลายครั้งเนี่ยอาหารบางจานมันถ่ายทอดเรื่องราวรายละเอียดมันมากกว่าที่เราคิดว่ามันอยู่แค่รสชาติความอร่อยเท่านั้นและแม่ช้อยนางรำนะครับให้ผมมาที่ร้านเจี่ยท้งเฮง
ใช่
โดยพบกับคุณเกรียงศักดิ์ต้องเรียกว่าเป็นผู้ที่ คร่ำวอดแล้วก็เป็นผู้ที่ละเอียดอ่อนจริงๆกับศาสตร์ของเรื่องการทำอาหาร
ใช่ครับ
นะครับนั้นถือว่าเป็นโอกาสดีที่วันนี้เราจะมองเรื่องเรียกว่าประวัติศาสตร์หรือว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยผ่านอาหารแต่ละจานนะครับคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับร้านเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่สาขาแรกที่แม่ช้อยบอกมาตั้งหลายสิบปีแล้วเป็นร้านเก่าแก่ร้านหนึ่ง
ร้านแรกเลย
ครับ ร้านแรกเลย
เอออันนี้เป็นร้านที่สามแล้ว
ฮะ ครับและขณะเดียวกันเนี่ยต้องเรียกว่าเชียงใหม่เนี่ยเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดเป็นเมืองนานาชาติร้านอาหารยุโรปเนี่ยเข้ามาแตกเป็นดอกเห็ดเลย
อืม
นะครับดังนั้นร้านเก่าแก่ของ ชาวจีนทั้งหลายเนี่ยก็เรียกว่าสู้ ไอความทันสมัยของคนรุ่นใหม่ไม่ได้แต่ร้านนี้ยังยืนหยัดอยู่ได้แล้วก็ไม่ให้ยืนหยัดอย่างเดียวยืนหยัดแบบขยายสยายปีก
อืม
ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
ต้อง
ร้านแรกๆที่ต้องเรียกว่าเตี่ยคุณเกรียงศักดิ์ทำใช่ไหมฮะ
ครับ
signature ผมต้องเชื่อว่าแน่นอนสุดเป็นอาหารที่ทำให้เรามีชื่อเสียงมาตลอดนี่มันเริ่มจาก เมนูหรือว่าจานไหนครับ
เริ่มจากจานนี้ครับเห็ดหูหนูผัดไข่
จานข้างหน้าคุณน่ะ ดังมาก
ที่สร้างชื่อเสียงให้กับร้านมาก
ครับ
ตอนนั้นก็จะมีปลาขาวต้มเกี๊ยมบ๊วยอย่างหนึ่ง
ฮะ
แล้วก็อาหารประเภทพะโล้นะครับ
ครับ
แล้วคนที่ไปโฆษณาปากต่อปากให้เราเนี่ย
ฮะ
ก็คือเซลแมน
อื
กลุ่มลูกค้าแรกๆคือกลุ่มเซลแมน
ม เดินขับรถมาค้าขาย
มาค้าขายที่เชียงใหม่นะ
แล้วแวะกินร้านอาหารเรา
แล้ว อ่าใช่ครับ
เพราะตอนนั้นเสริมนิดนึงว่าร้านแรกของเตี่ยเขานะมันอยู่ที่ตลาดต้นลำไย
แล้วส่วนมากก็จะเป็นคนจีน
ครับ
หรือตลาดวโรรส
ตลาดนวนวรัตน์นวรัตน์
นวรัตน์เออตลาดนวรัตน์
ครับ
นวรัตน์
ใช่
อ๋อเซลล์นี่เรียกว่าเป็นกระบอกเสียงอันแรกแต่อาหารนี้ก็ดูพื้นๆนะผมผมคือตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยเห็ดหูหนูผัดไข่ผมเจอบ่อยมาก
ใช่ คำว่าที่ว่าพื้นพื้นเนี่ยนะครับ
ไม่ เขาคิดเองนะ
ครับ ฮะ
คือที่พื้นคำว่าพื้นพื้นนี่ถูกต้องแล้วครับเพราะว่าเห็ดหูหนูเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาจะไปทำแกงจืดเท่านั้น
ครับ ฮะ
อืม
แกงจืดเห็ดหูหนูแกงจืดเต้าหู้เงี้ยแต่ว่าเตี่ยผมเนี่ยเขาก็มา
ครับ
คิดลองทำดูว่าเป็นแบบผัด
ครับ
แล้วผัดไปผัดมาชิมตัวเองชิมก่อนชิมแล้วโอเค
ฮะ
คนคนอื่นมากินแล้วน่าจะถูกใจด้วยเขาเลยเอามาทำขายทำขายทีนี้คนกินก็ติดใจแล้วก็พูดปากต่อปาก
ครับ อืม
ใช่เดี๋ยวเขาเสริมนิดแต่เดิมเราเด็กๆเนี่ยเรากินเห็ดหูหนูเนี่ยแกงจืดเห็ดหนูใส่วุ้นเส้น
ครับ อ่า
ใช่
กระใส่วุ้นเส้นใช่
จะไม่มีผัดเลย
ครับ
แล้วไอ้นี่มันแตกกิ่งก้านสาขาไปเสริมนิดนึงนะว่าเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นเห็ดหูหนูผัดไข่ใส่แหนมเห็ดหูหนูผัดใส่ใส่น้ำพริก
อืม
อันนี้กลายเป็น
หนุ่ม แต่เนี่ย
แบบฟิวชั่นไป
มันเกิดขึ้นมาเยอะเลย
ผมผมผมว่า
แบบดัดแปลง
จากอันเนี้ย
มันอาจจะไม่ใช่ฟิวชั่นมันมันมันดูเลอะเทอะไปละ
แบบ
ไม่ใช่อ่ะว่าไป
ฮะ
แล้วก็
ครับ
ถ้าได้ทานกับไอ้พริกพริกหนุ่มเผาของเราเนี่ยนะ
เออ
อ๋อพริกหนุ่ม
พริกหนุ่มเผานี่ต้องมากินด้วยกันมันจะเข้ากันมากเสริมรสกัน
ขอขอกิน
เลยฮะพริกหนุ่มนี่ของไทย
อ่าพริกหนุ่ม อ่าพริกหนุ่มก็คือพริก
ทั้งเหนือ
ของทางล้านนาเนี่ย
ไอ้ พริกชี้ฟ้านี่แหละเรามาเรามาปิ้งกับไอ้เตาถ่าน
ครับ อื
อ่าแล้วก็ใส่ซีอิ๊ว
ม อ๋อแล้วมากินกับ
เอามากินกันนี่คือมันไม่ไม่เผ็ดเท่าพริกขี้หนูแต่มันได้
ฮะ ครับ
อืม
ความหอมและเสริมรสชาติกัน
ฮะ
แล้วกินกับอาหารจีนเนี่ยมันช่วยแก้เลี่ยนได้
อืม
ครับ
อืมอร่อย
ผมว่าในในความธรรมดาเนี่ยมันต้องมีเทคนิคนะเพราะเห็ดหูหนูบางทีบางที่ไปทานแล้วมันก็เหนียวเหนียวลื่นๆนะ
อ่ามันจะไม่เหนียวก็แข็ง
เออมันมันจะกระด้างด้วยบางครั้งกระด้างด้วยฮะ
ครับ
อืม
แล้วบางทีผัดไม่เป็นก็ไหม้
อืมฮะ
พวกพวกนี้ต้องต้องใช้ความชำนาญ
ครับ
เอาต่อมา
นอกจากอันนี้แล้ว
ที่ดังของร้าน
ครับ ตอนนี้ก็เป็นอาหารประจำร้านนะครับอีกอันหนึ่งเป็นประเภทของทอด
ครับ ฮะ
ชื่อว่าไช่เถากล้วยทอดไช่เถากล้วยก็คือหัวประกาศขนมหัวประกาศ
ครับ ฮะ
ถ้าเราที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือจะแบบผัดใส่ไข่ใส่ถั่วงอกแต่นี่เรามาดัดแปลงให้เป็นเหมือนกระแหกกึน
ครับ อืมครับ
ตรงนี้เอ่อ ความพิเศษอยู่ที่ว่าใช้เท้าเนี่ยเราใส่ใช้เราใช้ใช้เท้าเยอะมาก
ฮะ
แป้งเราใส่น้อย
อืม
เพราะฉะนั้นกินไปเนี่ยเราจะเจอเส้นใช้เท้า
อืม ครับ
แล้วไม่มีความแข็งเพราะว่าแป้งเราใส่น้อย
อืม ใช้เท้าเป็นหลัก
ครับแล้วใช้ฟองเต้าหู้หอมมันก็ได้ความหอมเพิ่มขึ้นมา
ครับ แล้วมันดูรูปลักษณ์น่าทาน
มันดูแล้วมันมีมูลค่าแล้วมันมีน่าทาน
ใช่
ครับอย่างแม่ช้อยบอกว่าอาหารจำพวกทอดแห้งกึ้นอะไรทั้งหลายเนี่ยแต้จิ๋วเลย
ใช่เป็นอาหารกินก่อนเริ่มต้นเป็นออเดิร์ฟภาษาจีนนี่เขา
ครับ
อืม
เรียกไงนะก่อนกินอาหารกินเล่นๆเนี่ยภาษาจีนเจี
ของกินเล่นเหรอฮะ
กวงเจียง
ยอะไรนะ จง
กวงกวงเจียง
กวงเจียซึ่งเดี๋ยวคำนี้ไม่ได้ยินแล้วจงเจีย
กวงเจียง
อืม
จะมีแห่ขึ้นหอยจอแล้วก็มีหัวใจทอดเนี่ย
ครับ
อ่าเป็นเผือกทอดเป็นใช้เท้าใช้เท้าทอด
ทุกอย่าง
ฮะ
คลาสสิกมากคุณเนี่ย
แต่ว่าเขาไม่ได้ทำแบบนี้นะเขาทำแบบแปลน
ครับ ฮะอย่างคุณเกรียงศักดิ์บอกว่าเริ่มจากเห็ดหูหนูผัดไข่แล้วก็มีปลาขาว
ๆครับ
ผมนึกถึงปลาขาวเนี่ยยังนึกไม่ออกปลาขาวตอนนี้ยังยัง เป็นยังไงบ้างฮะยังเป็นเมนูของร้านอยู่ไหมฮะ
ปลาปลาขาวนี่ก็คือปลาตะเพียนขาว ซึ่งเมื่อก่อนนี่ก่อนสมัยสามสิบกว่าปีก่อนสามสิบปีที่แล้วเนี่ยครับใน
อืม ครับ ฮะ
อืม
แม่น้ำปิงนี่อุดมสมบูรณ์มาก
เยอะมาก
แล้วมันโดดเด่นยังไงโดดเด่นจากที่แม่น้ำน้ำมันใสน้ำสะอาด
ครับ
แล้วพื้นท้องน้ำเนี่ยเป็นทราย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วปลามันก็จะกินของที่มันสะอาดสะอาด
ใช่
ฮะ
นั้นเนื้อปลาก็จะไม่มีกลิ่นโคลนไม่มี
กินโคลนกินอะไรอืม
อ่าเนื้อปลาก็จะ อ่าแน่นๆเนื้อหวาน
ครับ ฮะ
ถึงแม้ว่าก้างมันจะเยอะ
ครับ
แต่คนจีนเนี่ยเขากินปลาเก่งจัดการเรื่องก้างแยกก้างได้เก่งอ่าเพราะนั้นไม่เป็นไร
อ่าเข้าใจกันเรื่องก้างได้ ทุกทุกวันนี้หายไปไหนหมดแล้วฮะปลาขาวที่เป็น
เอ่อ
ท้องอุดมสมบูรณ์ใน
ตอนนี้ตอนนี้ก็คือเนื่องจากประชากรมันเยอะกินกันเยอะจนปลามันเติบโตไม่ทันขยายพันธุ์ไม่ทัน
แม่น้ำปิงของเราเนี่ย ฮะ อย่างนี้ทำไมเราไม่ไปซื้อหรือไปเพาะทำบ่อของเราฮะ
นะ แล้วก็ ในตัวเมืองนี่แทบจะเรียกว่า หาได้ยากมาก
ครับ
จะมีนู่นนะที่ยังพอมีได้นะอยู่ที่เอ่อเอ่ออำเภอจอมทองอำเภอฮอด
อืมเอาต้องออกไปนู่นเลยนะฮะ
ไปไกลๆหน่อยรอบนอกหน่อย
ครับผมฮะ
ยังพอมี
อย่างนี้เราทำการค้าเนี่ยเปิดร้านใหญ่มากเนี่ยในเมื่อเป็นเมนูประจำร้านเนี่ยเราก็ขุดบ่อแล้วก็เพาะพันธุ์เนี่ยฮะเพราะถือว่าเป็นเมนูเก่า
มันยังไงปลาเลี้ยงเลยครับยังไงมันก็ไม่เหมือนปลาธรรมชาติ
อืมคุณเกรียงศักดิ์บอกว่าถ้าไม่อร่อยก็อย่าทำดีกว่า
ใช่ถ้าทำแล้วออกมาแล้วมันกินแล้วมันไม่อร่อยมันมีกลิ่นดินกลิ่นโคลนเนี่ยเราก็ไม่ทำดีกว่า
ครับ อืม
ตอนนี้เราก็ใช้ปลาอย่างอื่นแทน
ครับ
เช่นปลากระพงขาว
ฮะ
เช่นปลาจีนนะฮะมามาต้มเกี๊ยมบวย
ครับ ฮะ
ต้มเกี๊ยมไอ้เกี๊ยมบวยของเราเนี่ยเราพิถีพิถันไปถึงขนาดที่เกี๊ยมบวยเนี่ย
ครับ
ลูกเกี๊ยมบวยเนี่ยนะเราสั่งของเมืองจีน
ฮะ
จากเมืองจีนเนี่ย
มาจากซัวเถา
อืม
ซื้อมาจากเป็นไหเลยเนี่ย
มาจากซัวเถาเป็น
ครับ
ที่
ไหไอ้บวยที่เป็นเอ่อที่เขาใส่กระปุกขายใส่กระป๋องนี่เราไม่ใช้
ที่กรุงเทพเนี่ยไม่มี
เพราะมันความหอมความเปรี้ยวมันไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ไอ้ของซัวเถานี่ลูกใหญ่ๆ
อืม
แล้วเนื้อมันจะใส่ลูกเดียวเนี่ยมันเปรี้ยวหอมเลย
คุณภาพวัตถุดิบที่มันดีกว่า
อ่าอ่าครับ
คือสมัยก่อนนะไอ้
ครับ
วัตถุดิบ
ไอ้บวยนึ่งไอ้บวยดองมาจากเมืองจีนน่ะมีแต่มันแพงมาก
ฮะ
ครับ
สมัยก่อนเมืองชนเนี่ยนะใช้หมด ผมอยู่เมืองชน
ครับ
ฮะ
แต่ทีนี้เมืองชนไม่มีก็มากินที่นี่งงวันนั้นนี่คุณบอกนะว่าอย่างใช้ไอ้บวยดองจากไหว่ามีไหด้วยเหรอ
เป็นไหเป็นไห
ฮะ
เพราะว่าบ๊วยน้ำบ๊วยนี่นะมีราคามาก
ครับ
คือธุรกิจร้านขายทองเนี่ยเขาต้องเอาน้ำบ๊วยเนี่ยไป
นะ อืม
ไปไปเป็นส่วนผสมในการขัดทองแช่ทอง
ครับ อืมฮะ
ให้มันเกิดประกายวาววาวแวววาว
ครับ
ไอ้ถ้าเราไปซื้อเนี่ยเรามันไม่ใช่น้ำแท้ๆละมันกลายเป็นน้ำเกลือไปผสมเข้าไป
ฮะ ฮะ
แต่เราซื้อมาเป็นไหมาจากซัวเถาเลยเนี่ย
ครับอันนี้แน่นอนเลย
อันนี้คือน้ำแท้ น้ำมันข้นๆเพราะฉะนั้นกินแล้วก็จะรสชาติจะแตกต่างกัน
ฮะ ครับ
ขนาดที่ตลาดเก่าแหล่ง
อืม
ของค้าอาหารจีน
ฮะ
ไม่มีน้ำบ๊วยผมจะไปซื้อยังไม่มีเลย
ครับ
ก็บอกต้องไปซื้อเองไม่รู้สิ
ฮะผมผมว่าน่าทึ่ง
มาซื้อผมดีกว่า
<laughs> ผมว่าน่าทึ่งเพราะว่าในการที่จะ
เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวพาจะพาไปดูว่าไห
ไปดู ดูไห
ไหเป็นยังไงเนี่ยนะดูไห
ไห
ไม่ได้ทำก็ดู
ยังกับโอ่งเหล้าเนี่ย
ครับ
โอ้ คลาสสิกบ้างไหนี่ไหเผาแบบโบราณเลยนะ
ฮะ เนี่ยผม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 ทึ่งนะฮะคุณเกรียงศักดิ์เพราะว่าร้านเนี่ยพอทำธุรกิจปุ๊บเนี่ยจากจากสิ่งที่ เน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลักพอมันเริ่มเป็นการค้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยบางทีเฮ้ยมันหมดละเป็นไหไม่ทันละสั่งจากซัวเท้าก็ไม่ทันเอาแบบนี้ก่อนแต่ของเรานี่ยังไม่อยู่อะและยังต่อเนื่องมาถึงตรงนี้เนี่ย
ใช่มันเป็นอย่าง
คือก่อนจะมาถึงโต๊ะตรงนี้นะครับเราก็มันก็มีช่วงหนึ่งบางช่วงก็ขาดบางช่วงเราสั่งไม่ทัน
ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็ไปเอาของในตลาดมาใช้แทน
ฮะ
ซึ่งมันแตกต่างมัน
มันไม่ใช่เลย
ไม่มันไม่ใช่ เราก็เลยต้องแก้ไขโดยการที่ว่าสั่งมาสต็อกไว้เยอะหน่อยนะให้มันใช้ได้ตลอดทั้งปีเพราะปีหนึ่งมันจะมีครั้งเดียว
ครับ อืม ฮะ
มันมันมีฤดูกาล
เหรอ
ใช่
หวยเนี่ยมีฤดูกาล
โอ้ยมี
ฮะ
โอ้
ฤดูกาล
เรียกว่าต้องผมว่าสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของแม่ชาวเรียกว่าไงฮะ
มีฤดูกาล
จริยธรรมต่อลูกค้าต่อต่ออาชีพ
ความรับผิดชอบ อาชีพ
ต่ออาชีพอันนี้ผมก็ชอบฮะผมกำลังดูมันอะไรเล็กๆเล็กๆเนี่ย
อันนี้ชื่อว่า
ผมไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ฮะ
ชื่อว่าหอยทรายผัดพริกสด
ครับ
อ่าหอยทรายบางคนอาจจะงงๆคิดว่าเป็นเป็นหอยขวานหอยอะไรจริงๆแล้วเป็นหอยกระ
ฮะ
คุณลองเลยแล้วคุณ
พง
ขอขอขอทานเลยฮะครับ
จะคิดถึงความหลัง ไม่ คุณจะคิดถึงความหลังเมื่อครั้งยังเด็กอยู่
อืมเขาเรียกว่าหอยทราย
ซึ่งมันไม่มีแล้วกรุงเทพไม่มีให้คุณทานแล้ว
ฮะ หอยทรายนี่เป็นหอยทะเลหรือหอยน้ำจืดฮะ
เป็นหอยทะเลครับ
นั่นล่ะทำไมถึงมีที่เชียงใหม่
ทำไมกรุงเทพไม่มีฮะเชียงใหม่ไม่ได้ติดทะเลนะถ้าผม
ทำไมมีแล้วมีทุกวันใช่ไหม
เพราะว่า เพราะว่า
ฮะ
มีทุกวัน
ฮะ
คือคือของมีเท่าไหร่เนี่ยเราขอก็ส่งมาให้เราหมด
ด้วย
เพราะว่ามันมันก็มีจำนวนไม่มากนะครับคือวัตถุดิบมันก็
ถอยมันก็น้อยลง
อืม
มีมีจำกัด
อืม
ทีนี้เราเอามาผัดใส่พริกสดใส่ต้นหอมเนี่ย
ครับ
คนที่ชอบอยากจะกินรสเผ็ดๆหน่อยมีรสจัดๆหน่อยจานนี้ถูกใจ
ใช่
นะแล้วแล้ว
อร่อย ฮะ
รสชาติแบบจีนแต่มีความเผ็ดมีความเข้มข้น
ครับ
นะ
อืมอันนี้เราแค่
แล้วความสะดวกได้ความสะดวกเพราะว่าไม่ต้องไปแกะ
ครับ ใช่ผมเราบอกว่าเราประยุกต์นิดนึงคือการทำมุมมองของคุณคุณเกรียงศักดิ์น่าสนใจมากๆท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีการ apply มันมีการดัดนิดนึงโดยที่สูตรทุกอย่างเหมือนเดิมแต่เพื่อความสะดวกกับคนรุ่นใหม่อะน่าผมว่าคนรุ่นใหม่คนทานบางทีไม่อยากมาดูดเปลือกหอยอะไรทั้งหลาย
คนทาน ทาน อะไรที่ จะจะมีเปลือกมาด้วยเนี่ยเขาไม่สั่งแล้วเขาบอกว่ามันไม่สะดวกกิน
ครับ ฮะ
กินไม่สะดวก
ถ้าอย่างนั้นท่านผู้ชมถ้าดูรายการเมนูนี้แล้วก็ชอบขึ้นมาในกรุงเทพไม่มีนะฮะต้องมาทาน
แต่ผมอยากจะไม่อยากให้คุณประกรณ์พลาดไอ้เนี่ย
เชียงใหม่ ครับ
ซึ่งคนก็ไปหลอกกรุงเทพว่าโอ้ยต้องมาจากฮ่องกง
อ๋อนี่คะน้า
คณะฮ่องกง
หอยลาน
ครับ
อ่าคณะฮ่องกง
ครับ
ที่กรุงเทพขายจานละสามสี่ร้อยบาทขึ้นไป
ครับ
ที่นี่ที่ผมถามบอกเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบ
ซึ่งมันต่างกันสามสี่เท่า
จานละร้อยยี่สิบ
เป็นเป็นคะน้าทางทางทาง
และ
เป็น
เหนือนี่ใช่ไหมฮะ
เป็นคณะที่คณะฮ่องกงแต่ปลูกที่เชียงใหม่
ครับ
นั่นแหละ
พันธุ์เขาชื่อชื่อว่าพันธุ์ฮ่องกง
อืม ฮะ
นะ
อืม
แล้วที่นี่นี่ผมจะเรียกว่าคะน้า handmade
ครับ
handmade
คะน้าผัดน้ำมันหอย handmade
อืมทำไมต้อง handmade ฮะ
นั่นน่ะดิ
hand ที่ handmade เนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้มีดหั่นใช้มือเด็ดเพื่อจะได้ยอดอ่อนๆและได้ก้านอ่อนๆไอ้ที่แก่ๆนี่เราเด็ดไม่ได้เราก็เอาทิ้งไป
ครับ
เพื่อที่ว่าเวลาผัดแล้วมันจะได้สุกเท่ากัน
อืม
นะแล้วเคล็ดลับอีกอันหนึ่ง ที่เป็นคะน้าผัดน้ำมันเปล่าๆเนี่ย
ครับ
แล้วมันจะมีความพิเศษอะไรโดยที่ไม่มีเนื้อไม่มีกุ้งไม่มีปลาสักอย่าง
อ่าไม่มีหมูกรอบไม่มีอะไรเลย
ความพิเศษตรงนั้นก็คือเทคนิคในการผัด
ครับ
นะเทคนิคในการผัดที่ทำให้ผักมันเขียวและกรอบ
อืม
ซึ่ง ซึ่งไอ้คะน้าเนี่ยผักคะน้าเนี่ยเป็นจะเป็นผักที่ผัดยากมาก
ครับ
ถ้าผัดไม่เป็นนะครับมันจะเขียวด้านหนึ่งสีน้ำตาลด้านหนึ่ง
ใช่
มันก็จะเป็นมันก็จะไม่กรอบ
ฮะ
เป็นความเหนียวแล้ว
บางอันบางข้างยังไม่สุกอีกข้างหนึ่งสุกเกิน
ใช่ใช่ครับอันนี้
แล้วคุณจะทำไงอ่ะ
อันนี้ทานดูนี่จะจะรู้สึกแล้วมันกรุบกรุบกรอบ
ครับทั้งทั้งทั้งชิ้นเลย
แต่ทั้งชิ้นเลยที่ที่ก้านไปเนี่ยนะ
แล้วมันมีกลิ่นหอมมันมีกลิ่นหอมผมผมไปฮ่องกงฮ่องกงก็ทำแบบนี้ฮะ
อืม
เอาไปลวกแล้วมันจุ่มน้ำเย็นทันที
ครับ
ก็ทานกรอบมากแต่ว่ามันไม่ได้กลิ่นคะน้าอย่างเงี้ยฮะ
เป็นคนละสูตรกันนะฮะอันนี้ของของเรานี่คือ
อืมครับ
แต่จิ๋วนะ
แบบแต้จิ๋วแต้จิ๋วนี่ต้องผัดสดๆแล้วไม่ต้องไปใส่เครื่องซอสเซิร์ชอะไรมากมาย
ครับ ฮะ
ให้ผักมันออกเอ่อกลิ่นหอมของผัก
ครับ
รสชาติความหวานของผักจริงๆไม่ใช่มาจากเครื่องปรุง
ฮะ ครับ
นะไม่ใช่ไปใส่ซอสใส่น้ำมันหอยเราเยอะๆเราจะอร่อยไม่ใช่นะอันนี้ของเราเน้นรสชาติที่เป็นธรรมชาติ
อืม ครับ ผมผม
เราได้กินความสดของผักแล้วเราเราจะเห็นความแตกต่าง
ครับ
กินไอ้ผักคะน้าทุกๆ
ฮะ แม่ช้อย
อืม
ผมฟังคุณเกรียงศักดิ์พูดเนี่ยผมไปนึกถึงคือผมเดินทางไปหลายที่บางร้านอาหารในยุโรปนะที่เขาไปถีพิถันจริงๆเนี่ยอย่างที่คุณเกรียงศักดิ์บอกทานคะน้าต้องมีกลิ่นคะน้าคือปิดตาทานได้เลย
เออ อืม
ทานปลาต้องมีกลิ่นมีความรู้สึกเป็นปลาจริง
ถูกต้องถูกต้อง
นะคือไม่ใช่เอาซอสทุกอย่างไปไปไปกลบมันหมด
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับมัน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 เป็นผมว่ามันเป็นปรัชญาที่ที่ที่ถ้าเราเน้นในเรื่องนี้ตัววัตถุดิบมันจะโดดเด่นขึ้นมา
ทุกอย่างอาหารทั้งโลกนะ
ฮะ ครับ
ความสดเนี่ยทำให้อาหารอร่อย
ฮะ
ฝีมือพ่อครัวมาที่สอง
ใช่ครับวัตถุดิบ
ครับ
พ่อครัวเก่งยังไงถ้าไม่สดไม่ดี
ฮะ ครับ
ไม่ทานได้
แต่ทำไมร้านอื่นๆเนี่ยถึงเน้นเรื่องซอส ดับทั้งหมดให้ให้ซอสมันมา
ขอขอเสริมนี้นะทุกวันนี้อาหารมันแย่ผมอยากจะร้องไห้คุณ
ฮะ
ประกรณ์ทุกคนเชื่อในสิ่งที่โกหก ว่าใส่ผงชูรสเยอะๆแล้วจะอร่อย
ใส่ซอสตัวนั้นตัวนี้จะหอมจะ
ต้องใส่
อืม
ดี
มันจากความเชื่อจากการโฆษณาของสื่อสื่อขาดความรับผิดชอบสื่อไม่รู้จริงในเรื่องการโฆษณาผงชูรสผมบอกว่าที่นี่เนี่ยอาจจะใช้อยู่ก็ใช้น้อยมาก
ใช่ครับ
ครับ
ทุกวันนี้เชื่อว่าใส่ผงชูรสเยอะๆแล้วจะอร่อย
ใช่
ซึ่งมันยิ่งทำให้ไม่อร่อย ซีอิ๊วต่างๆผมก็บอกได้ว่าที่นี่เขาก็เลือกไม่ได้เลือกจากที่โฆษณา
อ่า
เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกันเดี๋ยว
ครับอ่าเพราะนี่เน้นคุณภาพอีกอันครับ
คือคือยังมี ส่วนหนึ่งนะครับที่เขายังมีความฝังใจว่าอาหารจีนเนี่ยโอ้โหจะต้องใส่
ฮะ
ผงชูรสเยอะมากบางทีเป็นทัพพีทัพพีที่เขาทำเยอะๆเนี่ยนะ
ครับ ฮะ ครับ
ใช่
แต่ของเราที่นี่เราใส่แค่เป็นส่วนประกอบนิดหนึ่ง
ฮะ
ความจริงไม่ใส่ก็ได้
ครับ
ก็
แต่ทีนี้ถ้าไม่ใส่เลยเนี่ยลูกค้าที่เขาเคยเคยกินประจำเนี่ยเขาจะเอ๊ะมันทำไมมัน
ฮะ
นี่ติดเล็ก
มันแปลกมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะ
ครับฮะ
แต่แต่
ให้เขาคุ้นชินกับรสชาติอาหารที่เขาคุ้นเคย
ถ้าจะพูดไปมันอีกยาวคนที่คิดชูรสมาเนี่ยเป็นคนด็อกเตอร์วิทยาศาสตร์ญี่ปุ่น
ครับ
อ่า
เขาไม่ได้ให้ใส่เยอะๆตอนที่เขามาทำขายเขามีวิธีแค่หัวใส่นิดเดียว
ฮะ ครับ
ครับ
อืม
เพื่อให้เกิดอาหารรัดตัว
ใช่
มันมาจากโซเดียมมาจากเกลือเกลือเนี่ยทำให้อาหารอร่อย
ครับ
ครับ
เอาพูดไปเดี๋ยวกินราคุณ
อ่าฮะ
แต่จะบอกว่าผงชูรสไม่ได้ทำให้อาหารอร่อย
ครับ
ความสดอาหารมาที่หนึ่งฝีมือแม่ครัวพ่อครัวมาที่สอง
ฮะ ครับเดี๋ยวนี้กลายเป็นความเชื่อผิดๆแล้วครับ
อันนี้ที่ผมจะสงสัยว่าผมไม่ได้มาที่นี่นานมั้งเดี๋ยวนี้มีอาหารแปลกๆอย่างเช่นไอ้หมูสามชั้นที่ผมเคยเห็นที่ฮ่องกงเห็นเมื่อเร็วๆนี้เพิ่งคิดนะมาโผล่ที่ร้านที่นี่ได้อย่างไรมันเป็น
ครับ ฮะอันนี้ออกกวางตุ้งแล้วเนี่ยฮะใช่ไหมฮะ
มันกวางตุ้งไปแล้วคุณแจ้จิ๋วว่า
ครับอืม
ใช่ครับใช่อันนี้
เออ
เราจะไปได้กินก็ที่ฮ่องกง
ครับ
อยู่ที่เมืองกวางเจานะครับ
เมืองไทยยังไม่มีนะ เออใช่
อืมที่กวางโจวผมผมเพิ่งกลับมาเองฮะ
ภัตตาคาร ภัตตาคารกวางตุ้งเมืองไทยยังไม่มีนะไม่มีที่นี่ผมงงเอาว่าไป
ครับ
อันนี้อันนี้เราตั้งชื่อว่าหมูกรอบเจี่ยท้งเฮงตามชื่อของร้านเลยนะฮะ
เลย เออ เออเพราะไงผมจะกินผมกินครั้งแรก
ฮะ
อร่อยมากไม่รู้
ความพิเศษอยู่ตรงที่ว่า
อืม
เอ่อเรามีวิธีการทำให้มันหมูมันของสามชั้นเนี่ยมันหายไปเกือบจะ
ครับ
อืม
หมดอ่ะ
หมายถึงชั้นบนนี่ใช่ไหมฮะ
ชั้นชั้นชั้นบนชั้นกลางนะครับ
ชั้นในเออเพราะผมเห็นเป็นเนื้อเนื้อมากกว่านั่นนะครับ
อ่า ชั้นบนชั้นกลางเนี่ยเกือบจะหมด มันทำได้มันมันใช้วิธีการไหนอันนี้ค่อนข้างยากพอสมควร
เออมันทำยังไง ครับ
คือมันต้องใช้หมักเครื่องแล้วก็ไปเป่าลมเป่าลมหกชั่วโมง
โอ้โห
เป่าเพื่อให้มันแห้งให้น้ำมันมันเยิ้มไหลออกไปเนี่ยนะ
แล้วก็ไอ้หนังกรอบ
แล้วก็แล้วก็ครับพอผ่านตรงนั้นเสร็จปั๊บไปอบอีก
ครับ ฮะ
อบให้มันมีความร้อนให้น้ำมันมันออกไปอีก
ครับ
จนไอ้ที่มันเป็นขาวๆนี่ไม่มีละ
อืม
ฮะ
อันนี้กลายเป็นเนื้อเป็นเป็นเป็นเนื้อชิ้นหนึ่ง
ครับคุณอยากสูตรที่ทำทั้งหลายเนี่ยเรียกว่าเราเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยไหม
เออไม่แน่
คือหรือหรือเป็นสูตรเก่าของคนจีนเลยไอ้ที่รีดน้ำมันใช้ลมเป่าอย่างเงี้ย
เป็นสูตรเก่าคนจีน
สูตรเก่าเลยเหรอฮะผมทึ่งมากเพราะว่าที่คุณเกรียงศักดิ์พูดเนี่ยผมนึกไปถึงไอ้ตู้อบเนื้อของอเมริกาที่เรียก dry age
อ่า
อืม
dry aging
อืม
ใช้วิธีอย่างเงี้ยแขวนเป่าแล้วก็ให้น้ำมันมันไหลออกไปเองและตัวไขมันมันจะหายไป
อ่า
แต่เนื้อมันจะชิ้นเล็กลงราคามันจะสูงขึ้น
ครับ
ผมจะ
เป็ดปักกิ่ง
เรียกว่าตุ้งอีก
จานนี้ก็เป็นอาหารกวางตุ้งอีกจานหนึ่งนะฮะที่มีเสิร์ฟในร้านเรา
ครับ
อ่าตอนนี้ได้รับความนิยมมากนะฮะ
อืม
ความโดดเด่นก็คือหนังมันเนี่ยมันจะกรอบแล้วก็ไม่มีมันนะ
ครับ ฮะ
ไม่มีมันติดเพราะว่าเราเลาะมันที่มันติดติดอยู่ที่หนังเนี่ยออก
ครับ
นะฮะ แล้วก็บวกกับน้ำจิ้มของเราที่เป็นสูตรเฉพาะเรา
ฮะ
ถูกปากคนไทยนะฮะ
ไม่มีมันเลยฮะ
นะ
น้ำน้ำจิ้มมันนั้นก็อร่อยนะหมูนะ
ครับ
อันนี้ตัวเดียวกับน้ำจิ้มนั้นหรือเปล่า
คนละตัว
คนละตัวฮะดู
เออ
คนละตัว
สีคนละตัวฮะ
คุณลองกินลองกิน
คนละตัวอันนี้จะอันนี้จะมีหวานนำหน่อย
ผมอยากให้คุณลอง
ครับ
นะฮะ
โดยโดยไม่ต้องเอาแป้ง
ฮะ
อ่า
นะเพราะแป้งมันจะทำให้ไม่รู้รสชาติแท้จริงมัน
แล้วก็แป้งโรตีที่ใช้ห่อหนังเป็ดเนี่ยอันนี้เราก็ทำเอง
อืม
ครับ
ทุกอย่างทุกส่วนที่ทำเองเว้นแต่เป็ดอย่างเดียวที่เราไม่ได้เลี้ยงเอง
น่าฮะ
แป้งทำเองน้ำจิ้มทำเองทุกอย่างนะไอไอแป้งโรตีนี่เราก็อ่าอ่านวดเอง
ครับ ครับ
จนเนื้อแป้งมันมันมันเนียนมันนุ่มมันเนียน ครับแล้วมีความหอม
เป็นไงน้ำจิ้มเหมือนกันป่ะ
ไม่เหมือนน้ำจิ้มไม่เหมือนเลยอันนี้น้ำจิ้มกับเข้ากับเป็ดอันนี้เลยแต่เป็ดนี่ไม่มีมันข้างในเลยปกติแรกจะต้องเห็นจะต้องมีมัน
ครับเพราะว่า อันนี้เป็ดที่เราใช้นี่ก็เป็นไซส์ใหญ่สุดเป็นเป็ดเชอรี่
ครับ ฮะ
เป็ดเชอรี่ความโดดเด่นเขาก็คือหนังจะหนา
ครับ
ทำได้แต่เป็ดเชอรี่เท่านั้นที่เอามาเป็นปังทำเป็ดปักกิ่ง
ฮะ ครับคุณกิตบอกว่าไอ้นี่ก็ทำเองไอ้นั่นก็ทำเองนะครับไอ้นู่นก็ทำเองและร้านที่ต้องเรียกว่า capacity เนี่ยจำนวนคนขนาดทั้งหมดกี่ที่นั่งนะฮะ
หนึ่งพันสองร้อยที่นั่ง
พันสองร้อยที่นั่งเนี่ยโอ้โหอาหารเรา control และละเอียดอ่อนขนาดนี้ถ้าไปอยู่ร้านเล็กๆที่มีสิบยี่สิบโต๊ะเนี่ยผมไม่แปลกใจแต่นี่เราทำการค้าที่แบบมันสำหรับคนเยอะมากเนี่ย เราทำกันไหวเหรอฮะ
เอ่อถ้าเป็นเป็ดปักกิ่งนี่นะครับเราก็มี
ครับ
limit เหมือนกันแต่ละวันนี่นะครับ
ฮะ อืมครับ
ทำก็ประมาณสามสิบตัวถ้าเกินนั่นก็ไม่เราก็ไม่ไม่ไม่รับละเพราะว่า
เพราะเดี๋ยวคุณภาพมันเรา control ไม่ได้
ใช่เรา control ไม่ได้แต่ถ้าถ้าเป็นผัดหอยทรายเป็นผัดเห็ดหูหนูอะไรนี่
ครับ
เราสามารถที่จะทำรับรองลูกค้าได้เป็นพันคน
อืม
เดี๋ยวผมก็ถามนี่สงสัยนะพันกว่าที่นั่งพันสองเต็มทุกวันนะ
ครับ ก็ไม่ฮะเป็นเฉพาะช่วงเทศกาลสำคัญเช่นช่วงปีใหม่
ครับ
แต่เต็มนะ
จะเต็ม
ผมทราบมาเขาข่าวทราบมาบอกที่นี่เต็มต้องไปที่ร้านโน้น
ครับ
ก็แสดงว่าพันสองร้อยคนวันที่ผมมาเมื่อสักไม่กี่อาทิตย์นี้นะ
ครับ
ครับ
เต็ม
ไม่มีที่นั่ง
แล้วผมจะไปกินตอนเที่ยงคืน
ฮะ
เพราะไอ้ที่ร้านโน้นนะตอนศรีดอนชัยนะมันก็เต็ม
ครับ อีกอีกร้านนู้นติดกี่ที่นั่งฮะ
ร้านนู้นหกร้อยที่นั่ง
เกือบ สองพัน ที่นั่ง
ในคืนนั้นนะ
แล้วก็ควบคุมคุณภาพอาหารได้ขนาดนี้
ครับ
คุณเกียรติศักดิ์มีอันหนึ่งครับแม่ช้อยฮะผมจานเนี้ยผมมีความสงสัยแต่แรกแล้ว
เออ
คือผมเองเนี่ยไปร้านอาหารจีนก็เยอะแต่ลักษณะมันแปลกตามากยังไม่ได้ลองชิมดูนะแต่มันแปลกตายังไม่ได้พูดถึงเลย
ยังไม่ได้พูดถึงเหรอ ไอ้นี่มันหัวใจเพราะมันอยู่ตรงกลาง
ฮ่าครับ
หัวใจของอาหารวันนี้อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงกลางคุณถามมันเลยผมให้คุณถามมันซักซึ่งผมก็อยากจะกินแล้ว
ครับตกลงมันมันเป็นปลาอะไรครับแล้วก็จานนี้เราเราเราเรียกว่าเมนูอะไรอย่างนี้
อาหารหม้อนี้นะครับชื่อว่าปลาใบขนุนปัวเจียงจื้อ
ครับ
นะครับ
ปั้วเจ๋งจือ
ปัวเจียงจื้อปลาใบขนุน
ครับ
ซึ่งเป็นปลาทะเลแล้วเป็นปลาที่ทานง่ายที่สุดไม่มีก้าง
ครับ
นะครับ แล้วก็ปกติเขาก็จะไปทอดทอดจิ้มซีอิ๊วจิ้มเต้าเจี้ยวกินกัน
อืม
ฮะ
มันแค่จิ๋วนะ
อ่า
ครับ
จิ๋วกินนุ่มนะ
แต่ของเรานี่เราเตี่ยผมว่าผมเห็นเตี่ยผมทำมา
ครับ
เอ่อเขาคงจะมีความรู้มีวิชาตรงนี้มาก่อนละแล้วก็ก็ทำมาแล้วเรา
ฮะ
ก็สนใจรสชาตินะ
ครับ
เอ่อความพิเศษก็อยู่ที่ว่า ปลานี่เราเอาไปทอดก่อนนะฮะให้มันหอมแล้วก็มาต้มคำว่าปัวเจียงจื้อนี่แปลว่าครึ่งเจียนครึ่งต้ม
อืม
ครึ่งเจียนครึ่งต้ม
ครึ่งเจียนเครื่องป้วนเจียงคือ
ปกติถ้าเจียนนี่มันจะต้องใส่จานให้
ครับแห้งๆมาอ่าฮะ
มีน้ำปรุง แต่นี่เราต้องใส่หม้อไฟมาเพื่อให้เป็นเป็นอาหารเป็นประเภทน้ำแกง
ครับ
สดน้ำ
อืมแล้วทำไมต้องทั้งทอดทั้งต้ม
แล้วความ ความโดดเด่นเนี่ยก็คือรสชาติที่มันจัดจ้าน
ครับ
จัดจ้านจากต้นหอมจากขิงจากเต้าเจี้ยวนะครับที่เราปรุงเป็นส่วนประกอบในนี้
ครับ ฮะ
นะแล้วรวมกับไอ้ความหวานของเนื้อปลา
ครับ
ของปลาชนิดนี้ ถ้าเราปลาชนิดอื่นมาต้มแบบนี้ความหวานก็ไม่เท่าปลานี้
เอาปลาทงปลาทูมาก็ไม่ใช่
เอาปลากระพงมาทำก็ไม่ใช่รสชาตินี้มันไม่ความหวานสู้ไม่ได้
อืม ครับ และไอ้ปลาชนิดนี้ปลา เขาเรียกปลายวนด้วยใช่ไหมฮะ
มันมีเรียกเรียกได้หลายชื่อ
อ่างน้ำจืด
อ่าฮะ
คือปลายวน
ครับ
ปลายวนที่แปลว่าเวียดนาม
อ่าฮะ
เพราะมันมีมากที่แถว
ที่เวียดนาม
ไอ้อ่าวตังเกียประเทศ
ครับ
ใช่ใช่รู้
เวียดนาม
ถ้าถ้าเราไม่ทอดก่อนเราเราต้มไปเลยเหมือนกับที่เห็นกันนะ
ไม่ทอดแล้วต้มเลยใช่ไหม
ครับ
อ่าหนึ่งเนื้อปลาจะไม่สวยเพราะว่าปลาเนี่ยมันมันเละง่าย
อ๋อ อ๋อเนื้อมันอ่อนมากครับครับ
เนื้อมัน มันมันมันอ่อนไป
ฮะ
สองความเข้มข้นความอ่าความหอมที่จากที่เราไปทอดก่อนเนี่ยมันจะไม่ได้มันจะไม่มี
ครับ อืมฮะ
มันก็จะเป็นเหมือนแกงจืด แกงจืดปลาหม้อหนึ่ง
ครับโหละเอียดผมว่าละเอียดอ่อนมาก
คือที่วันนี้เราคุยเนี่ยสังเกตนะ
ครับ
คุณประกรณ์ยาวนานกว่าทุกครั้งที่เราเคยทำมาเพราะว่าผมอยากจะให้ท่านผู้ชมรายการนี้ได้มากกว่าความอร่อย
ครับ
คือได้ความรู้และร้านอาหารที่เราไปพบมาบางทีไม่ได้มีความรู้นี่ผมไม่ได้ว่าเขา
ครับ ฮะ
จ้างลูกจ้างมา
ฮะ
จ้างไอ้คนที่มีฝีมือเท่าชิวเก่งๆมา
ครับ
แต่เจ้าของร้านไม่รู้แต่นี่เท่าชิวก็เป็นนะเท่าแก่ก็เป็น
อืม ครับเป็น
หลงจู้ก็เป็น
เด็กเสิร์ฟก็เป็น
เด็กเสิร์ฟก็เป็น
ท่านผู้ชมครับผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นๆหรืออาหารที่มันดูหรูหราเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเรารู้เรื่องราวที่มาที่ไปของอาหารจานนั้นเนี่ยผมมั่นใจเหลือเกินว่าจานต่อไปและครั้งต่อไปของท่านผู้ชมเนี่ยมีอรรถรสเพิ่มขึ้นแน่นอนครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับเดินทางมาเชียงใหม่แล้วก็อยากจะลิ้มรสอาหารจีนต้องเรียกว่าจากฝีมือนะครับของคนที่รู้จริงอ่ะต้องเรียกว่ารู้จริง
ใช่ใช่
แล้วก็ ละเอียดอ่อนกับเรื่องอาหารทุกจานเนี่ยฮะแวะมาทานได้ที่ไหนครับ
ที่ภัตตาคารเจี่ยท้งเฮง
ครับสอง
ต้องเห็น
ตอนนี้เรามีสองสาขานะ
สาขา ครับ
สาขาในเมืองก็ถนนศรีดอนชัยใกล้ไนท์บาซ่า
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็สาขาใหม่ล่าสุดนี่อยู่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์
ฮะ
ชื่อว่าภัตตาคารเจี่ยท้งเฮงสาขาฟ้าห้าม
ฟ้าห้าม
ครับอยู่ตำบลฟ้าห้าม
ครับ
ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลเฟสติวัล
ครับแม่ช้อยครับถ้าเราอยู่ที่นี่ผมว่าเราน่าจะฝากท้องร้านนี้เกือบทุกวันเหมือนกินอาหารในบ้านเลยอ่ะ
ผมสรุปอันนี้สั้นๆเลยนะผมเขียนคอลัมน์อาหารนะ
ครับ ฮะ
คุณที่กินอาหารแต้จิ๋วทั้งหลาย คุณจะกินอาหารแต้จิ๋วที่อร่อยไม่ใช่ที่ เมืองซัวเถาหรือเมืองแต้จิ๋ว
ฮะ
อยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
และอาหารแต้จิ๋วที่อร่อยในประเทศไทยไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ
ฮะ
อยู่ที่เชียงใหม่ผมจะสงสัยเลยนะ
ครับ
ผมจะต้องมาอยู่ที่เชียงใหม่
<laughs> แวะชิมกันครับโซซ่าพร้อมอร่อยได้ทุกที่ทุกเวลาง่ายๆเพียงแค่ฉีกซองเท่านั้นต้องขอขอบคุณคุณเกรียงศักดิ์จากภัตตาคารเจี่ยท้งเฮงนะครับที่เชียงใหม่ ที่ให้โอกาสเพื่อนร่วมชิมได้เข้ามาชิมอาหารแต้จิ๋วแล้วก็อาหารกวางตุ้งรสชาติอร่อยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ การทำธุรกิจร้านอาหารนะครับถ้าร้านใดเนี่ยประกอบกิจการจากรุ่นสู่รุ่นแล้วก็ขยายกิจการไปเรื่อยๆกว่าห้าสิบปีเนี่ยต้องยอมรับว่าของเขาแน่จริงถ้าท่านผู้ชมเดินทางมาที่เชียงใหม่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับจากอาหารเมืองมาเป็นอาหารจีนเนี่ย แม่ช้อยนางรำการันตีเรื่องความอร่อยครับแวะมาชิมได้ที่เจี่ยท้งเฮงครับ